วันนี้เราก็มากินเคบับกันค่ะ ก็เดือนละ 1-2 ครั้งนะคะ ก็จะเป็น อันนี้เรียกว่าลูกชิ้นตุรกีนะคะ ลูก köfte แล้วก็มีเนื้อ แล้วก็มีตับงัว เนื้องัว อันนี้ก็จะเป็นตับไก่ ก็จะมีหัวหอม มะเขือเทศจากสวนของเราเองเลยนะ แล้วก็มีพริก นี่แหละจ้า เราก็ก่อไฟแล้วนะ รอให้มันคลุเป็นถ่านนะ อุ่นๆ ข้างนอกนี่ก็จะลมเย็นๆ นะคะเพื่อนๆ เราก็ก่อไฟ แล้วเราก็จะย่างค่ะ ก็จะมีสมาชิกมารอกินนะคะ น้องแมวเหมียว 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 ก็จะมารอกินเคบับกับเรานะคะ ต้นไม้ก็จะเปลี่ยนสี เห็นไหม สวยสวย ต้นวอลนัทนะคะเพื่อนๆ ก็จะเป็นวิวบรรยากาศรอบๆ บ้านเรานะ นี่ต้นแอปเปิ้ล นั่นก็ต้นวอลนัท บ้านเพื่อนบ้านนะ ใบไม้เปลี่ยนสีคือสวยมาก ชอบจริงๆ สวยสวยสวย แล้วนี่ก็เมื่อวานไปซื้อองุ่นแห้งนะ เราก็มาล้างแล้วก็มาตากลมสักหน่อยนะคะ เพราะว่าขี้ฟงขี้ฝุ่นจะได้ออกนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นต้นพริก เดี๋ยวเราก็จะพาพวกเขาเข้าไปในบ้านนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะคะเพื่อนๆ เราสองคน อันนั้นจะเป็นเตาปิ้งขนมปังแบบเตาถ่านนะ อันนี้เชื้อเพลิงให้ความอบอุ่น อันนี้จะเป็นครัวไทยของ Janya เองนะคะ เป็นครัวไทย เวลาจะมาทำอะไรกินก็มาทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าขี้ฝุ่นจะเยอะ ครัวไทย นกพิราบที่นี่เขาจะเลี้ยงนกพิราบนะ นกพิราบตีปีกบนท้องฟ้า กินอะไรเนาะน้องเหมียวกินอะไรเนาะ
İşte mi? Kıralım mı? Hı. Bunu niye getirdin buraya? Yansın ya, pişer. Hangisi benim?
Lila. Cem.
Çok senin mi?
Evet.
Şerefe canım.
Şerefe.
Benim telefon. Heh. Canlı yayın mı yapıyorum?
Hayır.
Soğan pişirelim mi?
Bilmem.
Yarın pişirelim, yarın dursun.
อาหารเราทำกินเองไม่เปลืองนะคะ ถ้าเราไปกินข้างนอก ซื้อก็กินจะแพงมากนะ
Yeter Çekil.
อร่อยมาก อืม เผ็ด